สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายทอมเฟลตเชอร์ เลขาธิการบริหารสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UN ได้ออกแถลงการระบุว่าทาง UN จะดำเนินการจัดสรรเงิน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3,700 ล้านบาท จากกองทุนฉุกเฉิน เพื่อเข้าช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั่วโลก หลังความช่วยเหลือดังกล่าวถูกตัดงบจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่ได้ตัดสินใจระงับเงินช่วยเหลือในต่างประเทศเกือบทั้งหมดเป็นเวลา 90 วันเพื่อที่จะได้ทบทวนความสอดคล้องกับนโยบายต่างประเทศ American First ท่ามกลางสหรัฐที่เป็นผู้บริจาคด้านมนุษยธรรมรายใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะเงินช่วยเหลือของ USAID ที่โครงการอาหารโลกหรือ WFP มอบให้แก่ประเทศยากจน ได้รับคำสั่งจากสหรัฐให้หยุดดำเนินการเงินช่วยเหลือมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ และยังแจ้งให้ WFP หยุดดำเนินการกับเงินช่วยเหลือที่ได้รับทุนจากสหรัฐหลายสิบรายการอย่างไรก็ตามองค์กร UN จึงต้องออกเตือนประชาชนมากกว่า 300 ล้านคนทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบและต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนว่าเงินทุนฉุกเฉินที่ได้รับการอนุมัตินี้จะช่วยสนับสนุนความช่วยเหลือทั้งในแอฟริกา เอเชีย และลาตินอเมริกาอีกด้วย